สวัสดีครับ MaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Ultimate นะครับ Epic Battle Simulator นะครับเพื่อนๆ ผมจะพาเพื่อนๆ ให้มาสู้กันกับ สองฝ่ายนะครับ คือซอมบี้และทหารอเมริกันนะครับ ในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นอาวุธครบมือนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นี่คือทหารอเมริกันนะครับ อาวุธครบมือเลย มีจำนวน ห้าพัน นายนะครับ เพื่อนๆทหารอเมริกัน เนี่ยเห็นไหมครับ ใช้ปืนก็เป็นปืนทอมสันนะครับเพื่อนๆ ปืนช่วงสงครามโลก ปืนทอมสันขนาดกระสุนก็จุดสี่ห้านะครับ ส่วนนี้คือกองทัพซอมบี้นะครับเพื่อนๆ มีทั้งหมด สามหมื่นเก้าพัน สามหมื่นเก้าพัน ตัวนะครับซอมบี้ เยอะมาก เนี่ยนะครับ ซอมบี้เตรียมตัวบุกแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าทหารอเมริกัน ห้าพัน นายจะไหวหรือเปล่ากับซอมบี้ สามหมื่น เกือบ สี่หมื่น ตัวนะครับ เริ่มเลยนะครับเพื่อนๆ เริ่มแล้วนะครับ จะไหวหรือเปล่า จะไหวไหม มาดูกันนะครับ อืม ซอมบี้คืบคลานเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าทหารจะรับไหวไหมนะครับ ห้าพัน นาย ห้าพัน นาย ห้าพัน นาย ไหวหรือเปล่าเพื่อน ตอนนี้ซอมบี้กำลังจะโอบเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆ มาด้านข้างแล้วเห็นไหมครับ ทำให้ทหารอเมริกันต้องเนี่ยครับ ต้องแตกแถวออกมายิงด้านข้างด้วย ทั้งสองข้างเลยนะครับ ดูนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะหายไปเยอะนะครับซอมบี้ เพราะว่า กลุ่มก้อนของทหารอเมริกันเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ ก็เลยทำให้ยิงไปด้านหน้าเยอะกว่าด้านข้างนะครับเพื่อนๆ โอ้ คนนี้ยืนคนเดียวเลยโดโด เฮ้ย ซอมบี้มาแล้วนะเพื่อน โอเค โอ้นายกล้ามากเลยนายฉีกยืนมาคนเดียวเลยเพื่อน นายไม่กลัวเลยเหรอ โอเค ทหารอเมริกันตายไปหนึ่งคนนะครับเพื่อนๆ ตายไปคนเดียว โอ้ นี่ก็ยืนฉีกมาตรงนี้อีก อืม นายไม่กลัวเลยเหรอ ตอนนี้ซอมบี้จะเหลือ สามหมื่น แล้วนะครับ จากทั้งหมดเกือบ สี่หมื่น ครับ ทหารอเมริกันยังตายแค่คนเดียวนะครับเพื่อนๆ ผมว่าที่ตายน่าจะตายแถวนี้แน่ๆเลย เนี่ยครับ อ้าว ตายไปตัวที่สองแล้วนะครับ ทหารอเมริกันตายสาม สามนายแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ยืนเดี่ยวอย่างเงี้ย ก็ตายดิ ทหารอเมริกันตายไปสามนายแล้วนะครับ ตอนนี้ยังซอมบี้ยังเหลืออีก สองหมื่น กว่าตัวนะครับ ยังเยอะอยู่ หืมดูหากระสุนนะครับ ยิงกันแบบว่าหูดับตับไหม้เลย โหมาเรื่อยๆเลยซอมบี้ นี่ขนาดผมวาง จุดปะทะไม่ไม่ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ไกลเลยนะครับ ทหารอเมริกันถือว่าทำได้ดีนะครับ ห้าพัน คน กับซอมบี้เกือบ สี่หมื่น ตัวนะครับ ถือว่าทำได้ดีมากเลย อื้อหือ ตายไปแค่สี่นายนะครับ ทหาร โอ้ซอมบี้ล้มระเนระนาดไปหมดเลย เนี่ยตายเกลื่อนเลยซอมบี้ เอ้า นายมาอยู่ตรงนี้คนเดียวอีกแล้ว นายไม่กลัวเลยเหรอ คนนี้ก็มายืนเดี่ยวคนเดียวเลยสายเดี่ยว เดี๋ยวเหอะ ใกล้ซอมบี้มากเลยอ่ะ อื้อหือ ซอมบี้ดาน่าเข้ามาแบบเยอะมากนะครับเพื่อนๆ อืมเยอะมาก ก็คิดว่านะครับ ทหารทหารอเมริกันชนะแน่นอนนะครับ เพื่อนๆดูจากจำนวนแล้ว ขนาดซอมบี้เกือบ สี่หมื่น ตัวนะครับ ตอนนี้ลดเหลือแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะครับ ใกล้จะไม่ถึงหมื่นแล้วนะครับ สรุปทหารอเมริกันตายไปแค่ห้านายเองนะครับ เพื่อนๆน้อยมากเลย ตอนนี้ซอมบี้ไม่ถึงหมื่นแล้วนะครับ อือหือ ตอนนี้ซอมบี้จะไม่ถึง เจ็ดพัน แล้วนะครับเพื่อนๆ หกพัน แล้ว เหลือน้อยมาก โอ้โห ทหารยังตึงอยู่ได้นะครับ เสียชีวิตไปแค่ห้านายอยู่เหมือนเดิมเลย โอ้โห อื้อหือ ดูร่วงอย่างกับใบไม้เลยครับ ซอมบี้ เหลือแค่พันกว่าตัวเองนะครับ ซอมบี้ จะชนะแล้วนะครับ โอ้โห ทหารอเมริกันสุดยอดจริงๆ โอเคนะครับ เรียบเลย อันนี้บักนะครับ อ๋อ ล้มแล้ว สรุปเลยนะครับ ทหารอเมริกันชนะนะครับ ทหารอเมริกันประมาณ ห้าพัน นายนะครับ ส่วนซอมบี้ประมาณเกือบ สี่หมื่น ตัวนะครับ ชนะไปในเวลาประมาณ หก นาทีกว่าๆนะครับ เพื่อนๆ โอ้โห พวกนายทำได้ดีมากเลย โอเคนะครับ